สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องสาวหล้า คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์มากๆเลยเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องสาวหล้าสิพามากินบักม่วง บักม่วงจิ้มพริกเกลือแซ่บๆเลยจ้ะ พริกเกลือของเรากะใส่รสดี ผงชูรส เกลือ พริกผง แซ่บๆจ้ามื้อนี้ รับรองยั่วแน่นอนจ้า โอ้ยหิวมากเลยจ้ะ ขอบคุณพี่ๆป้าๆน้าอาทุกคนที่บ่ถิ้มน้องสาวหล้าไปไสเนาะจ้ะ เบิ่งแยงกัน คอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้น้องสาวหล้าก็สิพามากินมะม่วงแสนอร่อยจิ้มพริกเกลือจ้าวันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆเลยจ้า เรามากินมะม่วงกันเลยจ้า อืม ยั่วๆจ้า มะม่วงของเรายั่วๆจ้า เรามากินมะม่วงจิ้มพริกเกลือกันเลยจ้าพี่ๆทุกคน มาจ้า แซ่บๆเลยจ้า อืม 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 อร่อย เป็นจั่งใดจ้า ยั่วๆอีหลี อืม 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 คำใหญ่ๆโตๆไปเลยจ้ะพี่ๆทุกคน อืม มื้อนี้อากาศดีจ้ะ